กราบสวัสดีค่ะพี่น้องพบกับช่องก้อย
เป้
เรืองแสนค่ะพี่น้อง
สบายดีเด้อหลัง
ตอนนี้เรานั่งอยู่ที่ร้าน coffee shop นะคะร้านกาแฟอยู่บนเขา พระวิหารผามออีแดง จิบกาแฟไปนำชมทะเลหมอกไปด้วยพี่น้อง บรรยากาศสุดยอดมากเลยค่ะพี่น้อง
แล้วสัญญาณได้เซอเนาะอยู่นี่
ค่ะ
คือมันแปลก
บออยาก เป้ว่า โอ้ย เสียไทยพี่เห็นน้องเบิงอยู่บ่เพิ่นว่า เอ้าบ่ได้เด้ว่าซั่น ดื่มกาแฟชมทะเลหมอกนี่หาบรรยากาศแบบนี้ยากแฮงที่สุด บรรยากาศแบบนี้บางเทื่อนี่จะต้องไปพุ่นเด้เป้ เพชรบูรณ์เขาค้อพุ่นนะ ถึงจะได้บรรยากาศทะเลหมอก แต่นี่ผาหมออีแดงบ้านเฮาพี่น้อง อยู่สีอำเภอ อันนี้ล่ะศรีสะเกษกับไอ้อุบลใกล้ๆกันนี่นะ
อิหยังก็เขาเอิ้นอิหยังก็ได้นะ
เพิ่นได้มาเห็น เขาเอิ้นผาหมออีแดงค่ะ เขาพระวิหาร
นี่เด้อนี่เด้อ ได้ถ่ายรูปอีกเด้อพี่น้อง เบิ่งผู้ทำหมอกอะเพิ่นว่าจะจิบกาแฟชมหมอกจ้ะพี่น้องเบิ่งพู้น หมอกดีเนาะ อ่ะตั้งไว้
ได้พาพี่พาน้อง
คือสิมีแหงอะเนาะได้กินกาแฟ
มีแห้งค่ะที่รัก ขอบคุณนะคะที่เปย์กาแฟนะคะ
ก็ของเจ้าหั่นล่ะ
ของเจ้า ไอพี่ให้น้องเบิ่งเบิ่งลูกงามบ่
คืออยู่บ่พี่น้อง
เออ
จั่งใด คืออยู่ติ ได้ถ่ายรูปเก็บไว้
เป็นที่ระลึกค่ะพี่น้อง ได้มาแล้วได้มาถ่ายรูปเป็นที่ระลึกฝาก คุณพ่อคุณแม่ เอาไปไว้ตั้งโชว์อยู่โต๊ะอยู่บาร์
สองรูปนะครับ
ค่ะ ซ้ายรูปหนึ่งให้พี่น้องเบิ่งอีกนะแม่
จังว่าเอาว่ามันสิบ่เปื้อนติ
จากค่อยๆค่ะ อย่าให้มันถูกน้ำ
อันนี้รูปทางนอนนี่รูปทางตั้ง
รูปข้างนอนกับรูปทางตั้งค่ะ
นี่คักว่า
บ่ว่าสิไปทางวัดไอ้ พระธาตุอีหังเนาะค่ะเนาะที่เราได้มีโอกาสได้ถ่ายคู่กัน แล้วก็มาอีกครั้งที่สองก็คือ ปราสาทเขาพนมรุ้งผาหมออีแดงนั่นเองค่ะพี่น้อง
ข้างหน้า โอ้โอ้
มื้อนี้ก็ถือว่าอากาศดีค่ะ เป็นครึ้มๆแน่บ่มีแดดแห้งปกตินี่แดดแห้งได้เป๊ะๆค่ะ
ผ้าเป็นใจ
แดดแห้งคือน้องก้อยก็เป็นลมได้แน่นอน ถ้าแดดมันร้อนมากมันก็เฮ็ดให้เราบ่สะดวกสบายในการสัญจรในการไปมาแต่ครึ้มๆแบบนี้บรรยากาศ ร่มรื่นดีค่ะพี่น้อง
เอาไปเรียนที่20เนาะ
ค่ะ วันนี้วันที่ 20 ค่ะพี่น้อง
จิบกาแฟนั่งพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เดินทางต่ออีก
ค่ะ จิบกาแฟนั่งพักผ่อนนิดนึงแล้วก็เดินทางกลับบ้าน เป็นจั่งใดแหน่พี่น้องพาพี่น้องมาเที่ยวชมบรรยากาศกับผาหมออีแดงอยู่ในช่องของคุณแฟนเนาะค่ะเนาะ
กำลังเอาลงอยู่
ค่ะ กำลังโหลดลงให้พี่น้องเบิ่งแล้วก็เฮาก็เลยมาอัปเดต กาแฟแล้วก็อัปเดต
นี่รูปนี้งามเลย
รูปสวยๆ
ยิ้มดี รูปนี้ก็งาม
งามคนละแบบค่ะ
เก็บไว้อยู่ในห้องนอน
ครับ
คิดฮอดยามใดก็เบิ่งยามนั้นได้
เข้าใจสีฟ้าเนาะเป๊ะๆเนาะ สีเฮามากพอดีเลยเนาะสีฟ้ากับสีแดง
<laughs> แม่น เพิ่นเอาให้สี ขาวเนาะ
ค่ะ
หายากติบรรยากาศแบบนี้ จิบกาแฟชมหมอกทะเลหมอก
อยู่บ้านเจ้าเจ้ามือนั้นเจ้า ถ่ายทะเลหมอกอยู่ป่าเขา แม่นบ่คะ
แม่น
ทะเลหมอกมื้อนั้นเพิ่นแล่นอยู่ป่าเขาน้องก้อยก็เลยว่าอู้ไม่อยากสัมผัสแต่อยู่เมืองนอกก็มีหน้าหนาวหน้าหนาวมันก็เป็นหมอกลงแนวนี่ล่ะพี่น้องแต่ว่า
เอ้ยผมจนจะเป็นไง
มันก็คนละบรรยากาศเนาะพี่น้องอันนั้นก็คือบรรยากาศของต่างประเทศแต่วันนี้เราได้มาสัมผัสกับบรรยากาศผาหมออีแดงที่อยู่กับบ้านเฮาเองค่ะพี่น้อง ก็เป็นสถานที่ท่องเที่ยว ที่ พี่น้องมาเที่ยวกัน มากหน้าหลายตา
แม่นครับ เป็นจั่งใดบัดนี้
สุดยอดค่ะเป้เป้
สุดยอดได้มาจักเทื่อแล้วนี่
อัน ตั้งแต่เกิดได้ใหญ่มานี่เทื่อที่3เทื่อที่4แล้วค่ะ มาตั้งแต่10กว่าปีขึ้นหลังนะคะ แล้วก็พาลูกพาหลานมาตั้งแต่เขายังน้อยๆนะ
ครับ
แล้วก็พี่น้องน้องก้อยก็ดีใจอย่างหนึ่งเด้อสิมาบอกพี่บอกน้อง ดีใจที่เป้เพิ่
ดีใจจังเด้พี่น้อง
นใหญ่ขึ้นแล้ว
อิหยังใหญ่
เอ้าตนโตเจ้าก็ใหญ่เบิ่งมีเนื้อมีหนังขึ้นเด้อพี่น้อง
เอ้ย <laughs> นั่นละนั่นใหญ่
ตอนเพิ่นมาหาข้อยใหม่ๆอันแขนก็น้อยๆคอก็น้อยๆอันก็เลยเพราะว่าเพิ่นก็กินแหน่บ่กินแหน่คันเพิ่นอยู่บ้านแหน่เพิ่นนอน
เพิ่นว่า ใหญ่แล้วติพี่น้องใหญ่แล้วบ่
คันได้นอน คันได้นอนใหญ่แหน่เพิ่นก็นอนอยู่เบิดมื้อเบิ่งเพิ่นมีเนื้อมีหนังขึ้นน้องก้อยก็ภูมิใจก็เหลี่ยมออกคือบักแดงล่ะเด้อพี่น้อง
อืมคือมันมักแตงพุ่นน่ะพี่น้องสิบ่กัดกินเบิดเด้อนี่
กัดเบิดแล้ว เพิ่นเป็นคนอ้วนไวจ่อยไว เพิ่นเป็นคนซ่อนรูปนะพี่น้อง
ตอนเข้ามารอบแรกนะค่อย กินกำลังว่าตุ้ยมีเนื้อมีหนังเนาะบัดกลับไปลาวบ่พอ2-3มื้อลงคือเก่า
จ่อยคือเก่าเป็นเพราะว่า
เนาะ
คือคนผู้นี้บ่ได้มาแฮงความกินน่ะนะพี่น้องมีข้อยก็กินบ่มีข้อยก็อด
อืมแม่น
บ่กินหยังก็ได้มื้อหนึ่งกินเทื่อเดียวจังว่าบางเทื่อมื้อหนึ่งบางเทื่อโทรมาหาเพิ่น2-3เทื่อเป็นหยังคือพี่ก้อยคือโทรหาผมดูแท้เป็นหยังพี่ก้อยคือกำชับผมดูคืออยากให้เพิ่นกินน่ะนะพี่น้องเจ้ากินข้าวแล้วบ่เป้เป้บ่ข้อยยังนอนอยู่เพิ่นว่าเจ้ากินข้าวแล้วบ่เป้เจ้ากินข้าวกับหยัง
ได้ก็กินบ่ได้ก็บ่กิน มีแต่
ข้อยยังนอนอยู่ อันถ้าเฮาอยู่ต่างประเทศเนาะคุณแม่นวลอันตื่นขึ้นมาปุ๊บเฮาก็นึ่งข้าวเป็นกองเฮ็ดกับข้าวเป็นหม้อ
ครับ
กินไปโลด
มีแต่
ดีแต่ว่าบ่ค่อยกิน
คอย มีแต่คอยมีแต่ตื่นมาแล้วก็แล่นถ่ายคลิป
ตื่นมาบางเทื่อนี่ข้าวเช้าข้าวเที่ยงรวมกันเบิดไปกินข้าวเทื่อแลงเทื่อเดียวจั่งซี้ก็มี
แล้วก็พักผ่อน แม่น
แต่ว่าโอ๊ย
อยู่ง่าย
เจ้าอยู่จั่งใดเจ้าคือบ่กินข้าวกินน้ำแหน่อยู่ง่ายก็จริงอยู่แต่ว่าสุขภาพเจ้าต้องมาที่หนึ่งเด้ว่าซั่นจั่งว่าร่างกายเลาบ่ค่อยแข็งแรงเพราะว่าเลากินข้าวบ่ตรงต่อเวลา มันต้องกับข้าวหรือว่ามันต้องกินตรงต่อเวลา อันนี้บางเทื่อข้าวเช้าข้าวแลงก็กินรวมกันสุขภาพมันก็เลยปรับ สภาพร่างกายปรับบ่ทันจั่งซี้นะพี่น้อง
โอ้ยบ่าวรถก็บ่ได้ลงคลิปเลยเนาะ ค่าโทรศัพท์เพิ่นถ่ายบ่ได้
อันเพิ่นว่าหน้า หลังกล้องเพิ่นมันสั่นภาพมันสั่น
แม่นมาเด้มานี่บัดนี้
ค่ะ
ข้อยก็เอ้ามันคือเป็นอันนี้วะ
มันอาจจะเป็นหลอดภาพหลอดไฟมันเสียค่ะ
เนาะ ทั้งที่บ่ได้ตกน้ำเลยนะ
แม่นมันอาจจะเสียได้ หลอดภาพข้างหลัง
เพิ่นก็มาหลายอยู่เด้อพี่น้องเพราะว่า มันเป็นบ่อนจุดชมวิวทางพุ่นเนาะคักเนาะ
จุดเขตชายแดนประเทศไทยเขาพระวิหารนี่ก็ พี่น้องก็เคยรู้จักกันดีที่เพิ่นมีคดีความกับประเทศเขมรที่ไปขึ้นศาลโลกอยู่ประเทศเมืองเดนฮาก พี่น้องที่ติดตามน้องก้อยพี่น้องจะต้องเห็นในคลิปน้องก้อยมื้อหนึ่งน้องก้อยไปเยี่ยมศาลโลกมาแล้วนะคะพี่น้องไปถ่ายทำให้พี่ให้น้องเบิ่ง เอ้าก็ศาลโลกใหญ่ๆที่ข้อยไปถ่ายมื้อนั้นเด้
อืม
ไปถ่ายทำอยู่ศาลโลกมาให้พี่ให้น้องเบิ่งก็ตรงนั้นล่ะค่ะพี่น้องที่เพิ่น
ข้อยแม่นหยังไป
มีคดีความกัน
พุงข้อยบ่ได้ใส่เจลเด้อพี่น้องมันไปทางอื่นเบิดแล้ว <laughs> ลืมเจลเออ
หัวแบนหมดแล้ว ก้อยยังบอกอยู่เนี่ยว่าเป้เอาเจลแล้วบอกเอามาแล้วว่าซั่น
ข้อยว่าเอ้าเจลข้อยคือบ่เห็นไปทางใดขาดเจลหรือคือว่าเบิดแล้วทรงผมข้อย
เออไปเลยแบนแล้วแต่เลยเนาะปกติตื่นขึ้นมาทรงผมมันเป็นทรง
<laughs> ส่งแต่ตอนอาบน้ำเนาะ
เนาะเอากาแฟเขาลูบกันก็ได้จ้ะ
เอาเบิดแล้วบ่ได้บ่ได้
เอาเนาะหัวม่วนกับเพิ่นเอาพาพี่พาน้องย่างไปเบิ่งไปเป้เบิ่งทะเลหมอก
มันอยู่ไส
อันเอียงกล้องไปเพิ่นเบิ่ง
นี่ล่ะพี่น้องเอ้ย บรรยากาศที่ ให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมกันหลาย เป็นจั่งใดคักบ่ เอาไปเดินทางกลับเฮาบัดนี้
ค่ะ
เอาพี่น้องคลิปนี้ก็ฝากไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องมา
ก็สิเดินทาง ค่ะพี่น้องอยู่ดีมีแห้งค่ะพี่น้อง
กินข้าวแฟ จิบๆหน่อยหนึ่ง
อย่าลืมมาเที่ยวกันเยอะๆนะคะพี่น้องสถานที่ท่องเที่ยว
แม่นครับ
เราก็ได้พาคุณแฟนฝั่งลาวเนี่ยมาเที่ยวทางฝั่งเขมร
ดีใจหลายพี่น้องได้เปลี่ยนบรรยากาศใหม่ๆ
ค่ะได้มาเห็น หลายๆหม่องหลายๆบอน ซึ่งมันก็บ่ได้ไกลจากบ้านเนาะเป้
แม่นครับ
เราก็ได้ผ่านมาทางนาสลวยผ่านมาทาง
พอแต่เติมน้ำมันเดินทางมาเนาะ
น้ำยืนก็เลยมาแวะทางนี้ มาถ่ายทำให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งกษัตริย์น้องก้อยก็ขอบคุณพี่น้องผู้ที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแร่งใจที่มอบให้ถ้าเฮาสองคน
แม นครับ
ก้อยเป้เรืองแสนก้อยแล้วก็เป้บ่าวลาวบ้านนาพี่น้อง ขอบคุณที่ติดตามขอบคุณทุกกำลังแรงใจพี่น้องพ้อกันคลิปหน้าค่ะว่าเฮาสิมีกิจกรรมอิหยังร่วมกันอีกแน่อยู่ดีมีแฮงพ้อกันคลิปหน้าเด้อพี่น้องเด้อคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ
สบายดีเด้อผู้ชมเฮาคือสิอยู่ดีมีแฮงตลอดเนาะถ่ายคลิปเฮาอยู่ดีมีแฮงอยู่ดีมีแฮงเนาะ
ค่ะอยู่ดีมีแฮงร่ำรวยทุกหม่องทุกบ่อนสุขภาพพลานามัยแข็งแรง
ผู้ใดเข้ามาเบิ่งอยู่ดีมีแฮงเด้อ
ค่ะเฮาก็อวยพรให้กันละพี่น้องผู้เพิ่นเบิ่งเฮาเสียสละเวลามาเบิ่งเฮาเฮาได้อวยพรให้เพิ่นเพิ่นก็อยู่ดีมีแฮงผู้กำลังเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานแหน่
แม่น แปลก มันแดดอันนี้นะ
ฮะ
มันแดดอะข้อย จนเริ่มตาแบบหมอกมันขึ้นปกติแต่ว่าแบบแสงมันอยู่ในนี้เนาะ
แสงแดดแสงแดดจึง
มาใส่เนาะ ก็จนเจ็บตา
กดอากาศทั้งมันเป็นแสงแดดถ้ายิ่งแดดแรงกว่านี้ยิ่งแสบตานะ
โอ้ยใกล้บ่ได้แล้วข้อย
ถึงว่า ให้เจ้าใส่แว่นตาดำ พึ่งแว่นตาดำมันจะได้กรองแสงนั่นคือขอใส่แว่นอยู่ตอนนี้เนี่ยเป็นแว่นกรองแสง
ครับ
แล้วลองใส่ดูสิคะ
บ่สิเจ้า
มันมาใส่ให้พี่ให้น้องเบิ่งเบิ่ง เอาใส่เข้าไป
โอ้ย
บอกเจ้าจะสึกมันเป็นแว่นกรองแสงไงใส่แล้วก็แนมให้พี่ให้น้องเขาเบิ่งมันเป็นแว่นกรองแสง
เออธรรมดาเนาะ
เออ มันถึงพักสายตาเรามันก็ถนอมสายตาเรา
เวลาข้อยบ่ได้ใส่แว่นน่ะข้อยย่างไปไกลๆคือว่าอยากวิ่งลงไปเนาะ
แสบค่ะเพราะว่าอันสายตาเฮาแท้ๆถ้าเฮาแนมในแสงแดดเฮาจึงในแสงแดดมันสิแสบตาแล้วก็มันสิแพ้ต่อเฮ็ดให้สายตาเฮาสั้น ค่ะ ก็ถึงแบบว่าให้ใส่แว่น
เอาพี่น้องพักไว้ส่ำนี้จ้ะพี่น้องบ๊ายบา
บ๊ายบายค่ะพี่น้อง
ย ฮักแพงพี่น้อง FC เบิร์ดสุขุมสุคนเด้อจ้ะพี่น้อง